และวันนี้นะครับ ท่านเป็นอดีตข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์การเกษตร ถูกนะครับส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตำแหน่งก่อนลาออกจากราชการครับเป็นผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรี เป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญประจำตัวนะครับนายภูมิสิทธิ์คงมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง เป็นกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช. เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชนและการมีส่วนรวมประชาชนของสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ข้อเสียงปรบมือดังๆให้ครับเลขาวิโรจน์ รอดดำครับ เลขาโนตของเราครับ
สจป้อมสจป้อม ต้องเปลี่ยนกันแล้วพี่น้องเลือกคนคิดมองการไกลความรู้ดีทันยุคสมัยคนโปร่งใสด้านพัฒนา แล้วสิ่งที่เราหวัง นั้นจะต้องตามมาความเจริญรุ่งเรืองงามตากาเบอร์3เป็นนายกของเราสจป้อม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  ทีมพลังเมืองลุงคนรุ่นใหม่ชัดเจนเด่นชัด วิสิตการจโนภาสสจป้อมเราต้องเลือกเอา เปลี่ยนแปลงใหม่สักทีเพื่อเทศบาลที่ดีกว่าเก่า เลือกนายกของเราสจป้อมเบอร์3สจป้อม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  พี่น้องเขต1 2 3
ถึงเวลาเทศบาลต้องผลัดใบ คนคิดไม่ทำไม่ก็อาซา เลือกเบอร์3เข้าไปได้นำพา พัฒนาเทศบาลบ้านของเราสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มากันมากมายนะครับ พี่น้องที่อยู่หน้าเวที นะครับที่ตั้งใจมาฟังทีมพลังเมืองลุง พี่น้องที่โยลั่งๆไปเลยที่ตั้งใจมายกฟังเรา ครับสวัสดีทุกคนครับ นะครับรวมถึง พี่น้องนะครับที่ชมทาง Facebook Live นะครับของทีมพลังเมืองลุงนะครับทีมของคนนุ่ม ทีมที่มีประสบการณ์นะครับ ได้พบหน้าพบตากับผู้บริหาร นะครับกับผู้สมัครสททุกๆคน แล้วพบกันบ่อยครับ เราพบกันตั้งแต่วันที่8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราจะพบกับพี่น้องเมื่อนี้ทุกวัน นะครับเดินไปหาพี่น้องนะครับเผื่อให้พี่น้องได้รู้จัก เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ นะครับไล่ฐานนานได้ยินแต่เฉยไม่รู้จักหน้าก็เดินครับ เราตั้งใจว่าจะเดินสัก30,000นะครับต่อหนึ่งบาน อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เดินครั้งที่หนึ่งนะครับเราพบว่าไล่คนบ่เห็นหน้าพวกเราอ๋อ พอเดินครั้งที่สองนะครับ เห็นหน้าพวกเรา ผมเชื่อว่าถ้าเดินครั้งที่สามเห็นหน้าพวกเราต้องบอกว่า นั่นคือเรากันทุกคนนะครับไม่ถึงว่าผู้สมัครนายกนะครับเบอร์3สจ.ปอมนะครับดร.วิทิตกาญจโนภาสนะครับผู้สมัครสทต่างสามเขต เบอร์13ถึง18แล้วยังลาวครับมาถึงว่าไล่คนโทรมาตามผมว่าน้องโดด พอดีว่าโยเกตร้องนี่เหลือกเบอร์น้อย ก็ไม่ต้องตามว่าโยเกตน้อย ถ้าโยในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงเหลือกนายกเบอร์3เหลือกช่อต้อเบอร์13จนถึง18แล้วจบ แล้วเราก็คิดว่าโอกาสนี้นะครับของเราน่าจะมาถึงแล้วนะครับที่เราต้องการที่จะ สร้างบ้านสร้างเมืองนะครับรวมกับพี่น้องประชาชนนะครับคนในเขตเทศบาล พี่น้องครับตอนนี้มองปัญหานิดนึง ขณะนี้นะครับทีมงานนะครับของทีมพลังเมืองลุงเราไปว่าเจ้าไปทุกโรงเรียน ไปบอกโลกบอกล้านนะครับไปบอกกล่าวในเรื่องของประชาธิปไตย นะครับพอใช่เราก็เดินไปหาพี่น้องตามชุมชนต่างๆแต่ตามว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไรไปโรงเรียนครับมีครับ ไม่ถึงว่าพอเบอร์3ไปก็ไปปันนี้ต่างโรงเรียนแล้วที่นี่ปรากฏว่าโลกเปื่อนผมมันก็ไม่ใช่โลกล้านรุ่นนี้อย่างล้านแล้วเนาะ เบอร์แก่แล้วไม่ตียิงใหญ่แก่ที่พอก้าวปลอกนี่ครับ ปรากฏว่าโลกล้านแต่ยกข้างนอกไปถึงบอกแม่ว่าเนี่ยแม่เหลือกปีปอมกันนะเบอร์3แม่ว่าเบอร์โยนอกเกตนี่โลกเหลือใจไม่ยายจังหวะโอ้ นั่นไม่ถึงว่าตอนนี้โลกล้านเราเนี่ยกับการมีความชื่นชอบ รถโรงเรียนป้านนะครับถ้าปอบตีมานของทีมพลังเมืองลุงอยู่นะครับแล้วมันรอก็มาตั้มปัญญา ในบุเราลองทำเลยที่ครับ ขอบคุณมาครับผมนะครับพี่น้องครับ ไล่คำถาม นะครับเทบอกว่าทีมพลังเมืองลุงเนี่ยก็อาซาเข้ามาพัฒนาเทศบาลเมืองพัทลุงเนี่ย แล้วถ้าสู้ได้แล้วเราสู้ทำไรมั่ง กาถือโอกาสคืนนี้แต่คนมากๆนะครับบอกกันสั้นๆก่อน เพราะเวลามีจำกัดนะครับส่วนที่เลือกกันไปเลยในเอกสารเผยแพร่ของทีมพลังเมืองลุง นะครับว่าเราจะทำไรมั่ง กระเชงพี่น้องก่อนนะครับว่าสำหรับคืนนี้นะครับพี่น้องที่เป็นแฟนของจองเจ็ด ผมตัวลายแล้วครับ ว่าคืนนี้ก็ปักป้อนหนึ่งคืนก็ไม่เล่ก่อน คืนนี้อย่างไรเลยล่ะคู่แค้นแสนรัก จองร่างมายามาถึงหัวกับพอได้โดดโผล่พี่ปุ๊บอิ่มมาผ่าน แต่ไม่เบื่อกับพี่น้องครับผมจะพยายามให้เวทีนี้เด็ดก่อนซ้ำตุงกลึงเปื่อแล้วไปเรียกเสือจันอีเก่ง พี่น้องที่รักครับ ถ้าทีมพลังเมืองลุงนะครับได้เข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารเทศบาลนะครับ ด้านแรกนะครับที่เราจะทำ เป็นความจำเป็นนะครับของพวกเราในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน และสร้างหัวโผครับ ให้พวกเราได้เข้าถึง ในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ปลอดภัยสะอาดเพียงพอ ไฟสว่าง ตั้งดี มีความปลอดภัย มีการจัดการจราจรในภาวะเร่งด่วน ที่สำคัญพี่น้องครับ ถ้าทีมพลังเมืองลุงในเข้าไปบริหารเทศบาลเมืองพัทลุง ยืนยันกับพวกเรานะครับว่าแยกวัดใจจะต้องไม่มี แล้วเวทหน้ากับแยกวัดใจนี้จะ ผมนี่ก็คือคนกี้จงนี่ แต่ว่าไม่ใช่จงเหมือนมังกรนะมังกรนี่จงกากแว่ผมจงเหมือนได้ไม่ตกนี่ พอตึงที่แยกนะครับว่าไม่ค่อยเหลือจ่าได้ยะ ไม่รู้ว่าเหยียบเลขเหยียบกันเองเพราะนั่นก็คือความปลอดภัยของพวกเรา พี่น้องครับ ไฟแดงที่มีอยู่แล้วก็เหมือนกันครับ เราจะไม่แค่ปิด เรารอให้พวกเมารับเรื่องคน เพราะว่าคำนี้ครับไม่ใช่จนกันแล้วแต่ว่ากลางดึกจะทำตายจน ผมหมายถึงว่าตรงเนี้ยนะครับเราจะดูแลพี่น้องในเรื่องของสาธารณูกันพื้นฐาน การแก้ปัญหาระบบไฟฟ้า ระบบประปา เร็วครับ เราจะต้องให้รวดเร็วที่สุดเพื่อที่จะดูแลให้พวกเรามีความสุขกันทุกๆคนครับผม ผมก็เชื่อวันนี้พวกเรามีความทุกข์แล้วครับต่อเจ้าจะมีความเศร้า นั่นหมายถึงว่า ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับว่าประปาไฟและปัญญานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราจะไปถึง บ้านพวกเรานะครับตามที่พวกเราต้องการนะครับ นั่นคือ ไอนะครับด้านที่หนึ่งนะครับด้านที่สองพี่น้องครับด้านการศึกษา ที่จริงเรื่องนี้นะครับพอกระนบจากคุณมาพูดติดอย่างจากว่าคืนนี้ ฐานให้รองท่ากูลนะครับ ให้ที่ปรึกษาชวลิตนะครับขึ้นมาคุย ในเรื่องของการศึกษาครับ เราจะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนในเขตเทศบาลนะครับ ให้มีความสม่ำเสมอกัน นะครับ ไม่ต้องวิ่งมาคนนู้นคนนี้เผื่อคว้าก้าวโรงเรียนนี้คว้าก้าวโรงเรียนนั้นนะครับทุกคนนะครับจะมีโอกาสได้เรียนในเทเราคิดว่าคุณภาพจะใกล้เคียงกัน นะครับโปรครูเทศบาลเก่งทุกคนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ได้ทุกคนนะครับ ในเรื่องของการเรียนรู้ ของพี่น้องประชาชน นะครับการเรียนรู้ไม่มีการจำกัดทุกคนสามารถเรียนได้ตลอดอายุ นะครับเราจะมีการจัดการการเรียนรู้นะครับในสิ่งที่เราจำเป็น เพราะอะไรครับเพราะขณะนี้โลกมันก้าวหน้าไปมาก 15 ปีที่แล้ว แถวบ้านผม ถ้าเคยยังเกลืองใช้วิดีโอที่มวนตืบตืบ แล้วถ้าเด็กบ้านนั้นตันสมัย ตอนนี้ยังมั่งครับ ไม่เพ่งเดียวแล้ว โลกมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับร้านซ่อมโทรทัศน์ร้านซ่อมวิทยุ หมดครับ ไม่ต้องหาได้หมาแล้วครับแต่ก็ไม่ถึงว่าถ้าเราไปไหนกันนะครับเราก็ต้องไปที่ลาดก่อนไปที่ร้าน ซื้อฟิล์ม ซื้อไปก้น7-8 ม้วน แล้วว่างในใต้กับเดก่อนจ้ามันนีเซีย ตอนนี้ครับร้านค่ายฟิล์มครับกาเช้งแล้วไม่ได้ค่ายเคยพอเราใช้โทรศัพท์มือถือท้ายทำไมครับนั่นคือโลกมันพัฒนาไปเรื่อยๆของเก่ามันก็จะหมดไปเรื่อยๆของไม่จะเข้ามาแทนที่นั่นหมายถึงว่าวันที่28 มีนาคมที่ถึงนี้ของไม่ทีมพลังเมืองลุงจะเข้ามาแทนที่ทีมเก่าทำไมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับด้านต่อไปครับ ในด้านของการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดี พัฒนาการกีฬา นะครับเราจะจัดการสร้างสุขทันสมัย มีคุณภาพที่มาตรฐาน นะครับ เรามีการกิจกรรมทางด้านกีฬา นะครับเพราะเมื่อที่มังกรบอกนะครับ เสียเหือให้กับน้ำตานะครับดีกว่าเสียกีฬาให้กับยาเสพติด เพราะในเรื่องของกีฬานะครับมันสามารถทำได้หลายๆเรื่อง นะครับในเรื่องของสุขภาพก็มาจากการกีฬา นะครับรุ่นผมนี่ครับ ถ้าว่าเดินตอนนี้ ถ้าว่าวิ่งตอนนี้ ถ้ายกมือขึ้นมาปันนี้ตอนนี้เขายังเรียกว่าออกกำลังกาย แต่ถ้าหลังจากนี้นะครับถ้าผมนอนเตะตึงยกปันนี้ก็ว่ากายภาพบำบัด เพราะฉะนั้นครับออกกำลังกายกันเสียก่อนนะครับก่อนเดี๋ยวตึงกายภาพบำบัดนะครับนั่นหมายถึงว่าทีมเรานะครับเราจะมีธนาคารอุปกรณ์กีฬา เราจะมีศูนย์ออกกำลังกาย ศูนย์กีฬา ศูนย์นันทนาการนะครับในแต่ละชุมชนนะครับมีการแข่งขันกีฬานักเรียนและก็ชุมชนเหมือนกับที่มังกรบอกว่ากีฬาของชุมชนมันสูญไม่นานแล้วนะครับเราจะหยิบขึ้นมาไหมเพื่อให้พวกเรามีโอกาสได้มาพบนะครับได้มาเล่นกีฬารวมกันตามอะไรก็ได้นะครับ เป็นกีฬาที่พวกเราได้มีส่วนรวมนะครับได้มีโอกาสสนุกสนานรวมกันนะครับ พี่น้องครับในเรื่องของอนามัยที่ดีครับ ห้องน้ำ สาธารณะนะครับ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาล จะต้องปลอดภัย สะอาด เข้าไปดึงเหยี่ยวได้อย่างบายใจ ไม่ใช่ว่าตำตาเหยี่ยวที่อันละง่ายดึงกับเหยี่ยว นะครับนั่นคือห้องน้ำไม่สะอาดครับเราจะมีห้องน้ำที่สะอาดนะครับบริการไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวก็ดีไม่ว่าจะเป็นพวกเราก็ดีนะครับรอการที่ไปทำไรเราจะปุ่งเหยี่ยวนะครับไม่ใช่บอกหลวงหน้าแล้ว พี่น้องครับเราจะมีศูนย์ปักฟืนศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยผู้สูงอายุ นะครับ ที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เราจะดูแลผู้สูงอายุถึงแม้เราจะเป็นคนนุ่ม เราดูแลผู้สูงอายุต่างเขตต่างในเขตเทศบาลยกเว้น มั่ง เจน ไม่ต้องเจนแล้ว นะครับ เราจะมีการเสริมสร้างศักยภาพกำลังใจกับอสม.กับพี่น้องครับ ให้อสม.เนี่ยครับสามารถที่จะดูแลพวกเราได้นะครับโดยเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปโรงพยาบาล ไม่ต้องไปหนังท่านั่น นะครับสามารถที่จะดูแลกันเองในชุมชนได้อสม.เองนะครับก็มีกำลังใจนะครับ แล้วเมื่อเดทานที่เราเลี้ยงไปนะครับปอดคนเมืองเรือนจำเขา นะครับเราจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างตัวนั้นนะครับให้มันเป็นปอดของคนปัตตาลุง ให้มันเป็นแหลนมากแห่งไม่ของปัตตาลุงนะครับที่เคยไปมากยากมาเที่ยวที่ตรงนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็คือว่าเราจะจ่ายกีฬา เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ นายกของเรานะครับสจ.ปอม หัวหน้าทีมพลังเมืองลุง มีประสบการณ์ด้านกีฬามามากมาย เป็นผู้ที่ นำเสนอจนจังหวัดปัตตาลุง ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติปี 2564 แต่ว่าติดโควิดกันเลื่อนไปอีกนิดนึง นั่นคือศักยภาพนะครับคนมาแข่งกีฬาบ้านเรานี่ครับแน่นอนก็ต้องมาจ่ายเบียร์ พวกเราถ้ามาแล้วก็จ่ายเลยตึงเราไม่ตึงแน่นอนครับ ถ้านักกีฬาเหล่านี้ มากินข้าวแกงหนึ่งจาน สมมติว่าแกง โลกกล้วย กับไก่บ้าน คนเล่งอยากก้าว ต้องร้องเพลงนู้นเลยครับรองเท้านาองจะไม่อยากก้าว ท่องละอาองเจ้าไม่อยากก้าวฟางทางสวรรค์อันไม่อยากก้าวแล้ว แกงโลกกล้วยกับไก่บ้านเนี่ยครับหนึ่งคนสามารถเตะค่ายได้หนึ่งคนใกล้ไก่บ้าน จ้องคนใกล้น้ำเถ สามคนใกล้มีดเพราะถ้าไม่มีดไม่ติดซับไก่ปลือไม่จะชี้กันคนแต่เล็ก เจ้กับคนโปรกล้วย นะครับห้าคนค่ายปุ๋ยเพราะฉะนั้นแขแกงกล้วยนี่ครับแกงโลกล้วยกับไก่บ้านนี่ครับ มันสามารถสร้างได้ให้กับคนถึงประมาณ10 กว่าคน แล้วทีนี้ถ้านักกีฬาเข้ามาที่บ้านเรามากมายแล้วครับ เราสามารถขายได้ทุกสิ่ง พี่น้องครับ ผมมีโอกาสไปจังหวัดบุรีรัมย์บ่อย นะครับเดิมนะครับสมัยแต่เล็กไปบุรีรัมย์นะครับห้องพักมีแก่800ห้อง วันนี้ครับไปล่าสุดเมื่อปี 2563 ห้องพักจาก800 ห้อง เป็น 8,000 ห้องครับพี่น้องครับ เพราะเขาใช้กีฬาในการพัฒนาเมือง ใครๆก็อยากไปเล่จะน้ำไอ้บัวบาย ใครๆก็ไปอยากจะไปเล่ในเรื่องของการแข่งรถ ใครๆก็อยากไปเล่ในเรื่องของการแข่งบอลเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลือกทีมพลังเมืองลุงนะครับเราจะนำกีฬามาพัฒนาเศรษฐกิจกับพี่น้องครับ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับพี่เจริญแรงไม่มั่งแล้วนะครับว่าเราจะสร้างรายได้ สร้างอาชีพเสริมพัฒนาอาชีพเสริม ส่งเสริมนะครับ อาชีพไม่นะครับให้มันเกิดขึ้นนะครับกับพวกเราตีให้สามารถมีรายได้ได้ทุกวัน ตีให้สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ถ้าใครมีการลงทุนไม่เพียงพอนะครับเราก็จะพิจารณานะครับเล่ว่าสามารถช่วยเหลือจากไหนได้มั่ง นะครับแต่ทำปลือก็ได้นะครับให้พวกเราได้มีรายได้กับครอบครัวทุกๆวัน นะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วที่สำคัญครับเราจะร่วมมือกับกองทุนการออมแห่งชาติ สร้างบำนาญให้กับพี่น้องประชาชนที่อายุไม่ถึง60 ปีที่ทุกคนกันพี่น้องครับ เราไม่ได้รับราชการพี่น้องแต่เราทำปลือแล้วครับ60 ปีเราต้องมีบำนาญ นั่นคือเทศบาลเราจะร่วมมือกับกองทุนการออมแห่งชาติ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสสมัครเป็นสมาชิก นะครับแล้วก็รับบำนาญตอน60 ปีเหมือนกับข้าราชการ นะครับ60 ปี เราไม่มีลูกหลานดูแลเราก็สามารถแบ่งได้ว่ากูก็ยังบำนาญนะครับ พี่น้องครับ ด้านการ พัฒนาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราจะสร้างคุณภาพชีวิตเตเป็นมิตร กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ปรับภูมิทัศน์ของเมือง ให้มันดูดี ปรับปรุงส่วนท่านานะครับให้เป็นส่วนท่านาใหญ่เป็นส่วนมืด การจัดการขยะนะครับเราจะมีการจัดการขยะที่เป็นระบบนะครับเพื่อที่จะให้พวกเรานะครับได้มี สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ใช่ว่าเอาหญ้าไปตั้งมาแล้วต้องยืนกว้าวกัน เพราะถ้าไม่มาคุย นะครับ ในเรื่องของชนท่านานะครับเราจะต้องพัฒนานะครับ พี่น้องครับพี่น้องเห็นนะครับว่าตอนนี้ ตาเดินซ้ายบายพาส ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นตาเดินซ้าย เลี้ยงเมือง ตอนนี้เมื่อรถจังเสีย รถเต็มหมด มีร้านอาหารเกิดขึ้นมากมาย ถามว่าใส่ต้องไปตั้งตรงนั้น คำตอบได้ก็คือว่าแขกไปไต่มาไปหนังตรงนั้นมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับเก้าออกตะลู นั่นคือบรรยากาศของเมืองพัทลุงนะครับที่เริ่มมาจากตะเดินบายพาด พอในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองเราก็จะต้องพัฒนาโดยอาศัย สิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ เขาออกตะลู นะครับทะเลสาบลำปั๊มนะครับให้สามารถลบมามีชีวิตเหมือนเดิม ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาเที่ยว ถ้ามาช่องคนพลัดกันท้ายรูป ถ้ามาช่องคนต้องการท้ายต่างช่องคนก็เรียกว่าท้ายแบบทิฟฟี่ ทิฟฟี่อะไรนะครับอ๋อทิฟฟี่ยาแก้ปวดไอ้เจลฟี่ไอ้ลืมไป นะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมศาสนาวัฒนธรรมประเพณีศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับพี่น้องครับ เราจะรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ มีการจัดกิจกรรมนะครับทุกประเพณี นะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีหลากปลานะครับของพี่น้องพุทธนะครับไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนถือศีลกินเจนะครับของพี่น้องชาวไทยเชื้อชาติจีนนะครับเราจะรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้นะครับในเรื่องของการแกล้งปูนก็ดี นะครับสิ่งที่มันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทลุง เราจะต้องรักษาไว้ให้มันอยู่กูบกับพัทลุงและให้โลกล้านโบเราได้โลจักประเพณีของพัทลุงสืบต่อไปจะไหมครับพี่น้องครับ ขณะนี้นะครับหลายคนถ้าว่าไปตึงร่ำกับล้านนะครับรุ่นผมนี่ตามนั้นว่าลูก รู้จักโพนไหม มันรองเรือครับ ไม่เคยรู้จักแล้วครับที่จริงนั่นคือ ไม่มีที่ไหนครับนอกจากที่พัทลุงเรานะครับที่เราจัดอ่านแข่งโพนนะครับเราจัดงานหลากปลาตอนนี้เวลาหลากปลาเนี่ยครับ เขาไปท่ายถอดที่สุราษฎร์ธานี เขาไปท่ายถอดที่นครศรีธรรมราช ก็ลืมไปว่าที่พัทลุงก็ยังนะครับแต่เนื่องจากว่าเราทำแบบเบาๆนะครับเราไม่ได้เอาจริง พี่น้องครับ ด้านต่อไปครับพี่น้องครับด้านบริการประชาชนนะครับ เราจะเน้นนักในเรื่องของการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับอย่างรวดเร็ว นะครับ เรามีจุดบริการ เรามีศูนย์ข้อมูลข่าวสาร นะครับ เรามีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกพื้นที่ครับพี่น้องครับ เล่นกันแลเอิญเนี้ย เล่นไล่กันต่างๆตอง นะครับแต่ว่านั่นก็คือส่วนหนึ่งกับมันเป็นความสุขแต่ว่าการที่เราจะหาความรู้นี่ครับบางที่เราติดขัดนี่ครับเราสามารถเปิดได้ นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปข้อ ไวไฟจากบ้านนู้นจากบ้านนี้เพราะทุกพื้นที่เราจะมีไวไฟให้พวกเราได้เต็มเม็ด นอกจากพวกเราได้ความรู้จาก โทรศัพท์แล้วครับพี่น้องครับกายใจเราก็ลดลงนะครับใจอินเทอร์เน็ตฟรีทุกพื้นที่ ศูนย์บริการ30 นาทีแก้ปัญหาเร่งด่วน นะครับแหลกเดียวที่แรงไปแล้ว ตัวมาไปทันที แก้ก่อน ถ้าแก้เท็จก็คือเท็จถ้าไม่เท็จก็ว่ากันต่อแต่ว่า30 นาทีโบเราต้องตึงเจ้าข้องตีโตซับมากับพี่น้องครับ ในเรื่องของการจัดการองค์กรครับจะเป็นองค์กรเชิงรุกตีทันสมัย เราทองก้าวตันโลกนะครับ นั่นคือสิ่งที่นำมาบอกกล่าวกับพี่น้องตีมาในวันนี้นะครับแล้วก็ที่ชมทาง Facebook ไลฟ์ นะครับก็ประคุณอย่างสูงนะครับเวลาจะมีจำกัดก็บอกกล่าวได้เพียงสั้นๆนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับว่า ห้านด้านใดที่ยังเป็นปัญหา ทีมพลังเมืองลุงก็อาสาจะแก้ไข บ่เราทุกคนจะตุ่มกันหมดใจช่วยเหลือคนรุ่นใหม่ไปทำงานขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
เป็นนายกเทศมนตรีนะครับพี่น้อง